อาบน้ำบ้างไหม
นี่เห็นปีน่องใต้เดียวต่อยปะ
อ๋อเห็น
อ่าปีน่องใต้เดียวต่อย
นี่
โอ้เยอะนะ
ท่านั่งท่าเดิม
ระวังพวกกล้องมันบังคนดู
คนไข้ก็นอนเหมือนเดิม กด ใต้เดียวต่อย
ดูผ่านกล้อง
ปึ๊บจะรู้สึกเจ็บนิดนิดหน่อย
อ่าจี๊ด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 
เจ็บตรงไหน
ก็เจ็บตรงที่กดสิ
ครับ
อ๋อนึกว่ามันร้าวไป
มึงจะไปเจ็บตรงไหนล่ะ
แล้วก็
มือ
ไล่ไล่นิ้วลงไป เรื่อยๆจนถึงก่อนข้อศอก นิดหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็จุดถัดไป ให้ดูจุดเริ่มต้นจุด origin ของกล้ามเนื้อ คือ จุดนี้
ดูยังไงครับ
เอ่อ
สองนิ้ว
ดูยังไง ประมาณนี้
อ๋อ
ไม่ใช่สองนิ้วคนไข้เหรอ
เมื่อเช้านี่หลับ
สองนิ้วเราสี่นิ้วคนไข้จะวัดยังไงล่ะครับ
อ๋อสองนิ้วเรา อ้าว
บางคนนิ้วใหญ่
จับมือ
อะไรเงี้ย
เมื่อเช้าพี่นุ้ยบอกของนิ้วคนไข้อะกะเอาอะ
จับมือผมไปวัดก็ได้ครับ
เป็น finger knot อะไรนะก็กดกล้ามเนื้อลงมา ลงมาเรื่อยๆไล่ไป จนถึงไอ้นี่วัดดูตรงนี้เอาก็แล้วกัน
ตาตุ่มมือ
เออเออเขาเรียกอะไรสักอย่าง
ตาตุ่มมือ
ลุม
อ่าปึ๊บเสร็จ
ว่าเองจะไหน
นี่คือสุดท้าย
นะ
โอเค